ขอบคุณนะครับ
ใครจับก่อน
เพื่อน
อ่าจับจับ
เอาไอ้ดุนไม่สมัครไปเลยวะ
เอามานี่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 เดี๋ยวจ่าเปิดให้
แดง แดง แดง
ทบหนึ่งพันหนึ่งโอ้โห
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
ขาอ่อนแรงเลยเปี้ยเลยอ่ะ
ผมไม่อยากเป็นอะ
มันไม่อยากเป็นแต่มันต้องเป็นน่ะ
ผมก็ไม่อยากเป็น
ไม่อยากเป็นเหรอ
เสียงจับมี
เสียงจ่าปะนะ
มีเคล็ดลับอะไรบอกไหมเวลาจับอะ
เคล็ดลับใช่ไหม
ครับ
จ่าบอกให้อะป่ะ
ครับ
คือจ่าได้ยินมานะ คนที่มาจับใบดำใบแดง บางคนเขาไปติดสินบน เขาว่ากันว่าเนี่ยมึงกั้นใจกันก้าวอึก
อ่า แต่ใจก้าวอึดครับ
กั้นใจก้าวอึกแล้วมือล้วงกระเป๋าไหเนี่ยคนคนสามรอบใบไหนโดดขึ้นมือมึงจับใบนั้นเลย
เข้าไปเลย ได้เลยจ้า
มา
สาธุกันใจก้าวอึดรู้ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดหรอก เคยผ่านการเกณฑ์มาก่อน
กลิ่นคุ้นเคย
อ่ะ
มานี่ตรง
มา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 
ตรงนี้นะ
ช่วยช่วยจ้าหน่อย
แดง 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 แดง
ทบหนึ่งพันหนึ่ง
เฮ้ยมีเพื่อนแล้วเว้ย โอ้โห เฮ้ย
เฮ้ย ใครเขาหิ้วปีกมึงเนี่ยเฮ้ย
เพื่อนเพื่อนเหรอ
อ่ะ
ไอ้นี่จ้านี่มานี่
ไป จับ
ไป
ต้อง
โหถ้ากองพันเรามีสไปเดอร์แมนนี่
อะไรยืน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 
สุดยอดเลยนะ
ชื่ออะไร ชื่ออะไรจะจับไปดังแรงชื่ออะไร ดังดัง
ดัง
ป๊อกเออ
ชื่อมันชื่อมันอาจับ
ๆเออ
อาจับมาเอามาให้จ่าเอามามามาให้จ่าอ่าลุ้นลุ้นนะลุ้นนะทบหนึ่งพันหนึ่งโอ้
อยู่ที่เดียวกันเลยว่ะ
อันนี้เขาดีใจหรือเขาเสียใจนะ แยกไม่ออกเลย
มันไม่